นี่ทองครับแม่แฟนมนครับสวัสดีคะ่ะคุณแม่สวัสดีจ้ามานั่งนี่สิทองเป็นรุ่นน้องที่มาหาลัยครับแม่รู้จักกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเพิ่งคบกันได้สองเดือนครับ มนนี่ก็หน้าตีจริงๆเลยนะลูกมีแฟนก็ไม่บอกแม่แม่ถามบอกว่าไม่มีตอนนั้นยังไม่ชัวร์แม่แต่ว่าตอนเนี้ชัวร์แล้วครับก็เลยมาแนะนำให้แม่รู้จักแล้วเามื่อคืนไปไหนกันมาจ๊ะทำไมถึงไม่กลับบ้านแล้วก็มานอนที่นี่ะคือท้องอยากจะมาขออาศัยอยู่กับคุณแม่สักพักนึงนะคะ่ะ ฮะ uh huh. มาอยู่ด้วยกันทำไมล่ะมีอะไรหรือเปล่าคือทองเป็นเด็กกำพร้าค่ะโตมากับสถานรับเลี้ยงอาศัยอยู่ที่นั่นตั้งแต่เล็กจนโตแต่ว่าตอนนี้มีเด็กใหม่ๆเข้ามาเยอะมากสถานที่ไม่พอค่ะทอง โตแล้วอยากให้น้องๆเขาได้อยู่กันแบบสบายๆทองเลยเสียสละออกมาเองค่ะคุะคณแม่โถน่าสงสารจังจริงๆทองก็พอมีเงินเก็บอยู่ก้อนนึงนะคะกะจะดาวคอนโดเล็กๆอยู่แต่ก็เก็บได้ไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะแต่ละเดือนเนี่ยทองต้องแบ่งเงินไปใช้หนี้กอยศอ ถึงทองจะเรียนจบได้เกียดนิยมก็ตามแต่ทองก็อยากใช้นี้ให้หมดเร็วๆอะคะ่ะอยากให้รุ่นน้องได้มีเงินเรียนต่อโฉอเอ้ยแม่คุณแล้วทำงานทำการอะไรล่ะมีเงินพอใช้หรือเปล่าทองเคยเป็นพนักง,งานออฟฟิศอะคะ่ะแต่ว่าบริษัทก็เพิ่งปิดตัวลง เจ้าของก็ย้ายหนีไปอยู่ต่างประเทศเงินชดเชยอะไรทองก็ไม่ได้สักบาทถ้าคุณแม่ถามว่าพอจะมีเงินใช้ไหมก็ไม่ค่อยมีหรอกคะ่ะเขาซ้ำกรรมซัดจริงๆเลยนะลูกเอ้ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวอยู่บ้านแม่ไปก่อนก็แล้วกันนะพอมีลูกทางเราก็ค่อยขยับขยายกันอีกที ขอบคุณนะคะคุณแม่